Cat Tag Studio.
เฮ้ย นั่นใครกันเนี่ย ออกมานะเว้ยเฮ้ย บอกตรงๆนะ อาหารแบบเนี้ยฉันกินไม่ลงว่ะ ดูสิพวก มันมีแต่ผัก เนื้อสัตว์แทบไม่มีเลย
เฮ้ย ไม่เอาน่า ผักพวกนี้มันดีต่อสุขภาพนะ ดีกว่าอาหารขยะของนายเป็นไหนๆ
นี่รูฟัส ขืนคุณกินแต่ของที่คุณชอบกินอยู่แบบเนี้ย รับรองได้เลยว่าคุณเป็นมะเร็งตายก่อนที่คุณจะล้างแค้นให้กับโดโรธีด้วยซ้ำอะ
โดโรธี ตกลงเจ้าทั้งสองจะครองคู่อยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาหรือไม่ รับครับ
รับค่ะ
แล้วคุณเป็นใครอ่ะ แล้วคุณเข้ามาได้ยังไงกันเนี่ย โดโรธี ไม่นะ ไม่ ไอ้ลูกหมาฉันจะฆ่าแก
วิญญาณแกเป็นของข้า อยากล้างแค้นนักใช่ไหม เอาสิ ไปเลย ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า รูฟาส รูฟาส รูฟาส
ลูฟัส
รู
ลูฟัส เฮ้ย ลูฟัส นี่นายเหม่ออะไรนี่ เอ้านี่ เอกสารที่สารวัตรเตรียมไว้ให้
เจอราร์ดฉันว่านะ เราเลิกกินอาหารขยะแล้วมากินผักผลไม้เพื่อสุขภาพกันเถอะ
อืม ก็ดี เห็นว่าช่วงนี้เทรนด์เพื่อสุขภาพกำลังมาแรง
อ้าวสารวัตรลมอะไรหอบคุณมาได้ถึงที่นี่กันละเนี่ย
ก็คดีบ้าๆอย่างคนหายที่เล็กทาวน์นี่สิ ที่หอบฉันมา ชาวเมืองในเขตแล็กทาวน์หายตัวอย่างลึกลับ ไม่มีวัตถุพยานใดๆที่จะเป็นเบาะแสในการตามหาคนพวกนี้เลย เหยื่อรายล่าสุดเป็นชาวนาอายุ สี่สิบห้า ปี ภรรยาของเขาให้การว่าเขาพบแสงประหลาดในเขตฟาร์มของเขา เขาจึงได้ไปสำรวจที่บริเวณนั้นว่าเกิดอะไรขึ้น ทว่าเขาก็ไม่ได้กลับมา แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือแสงประหลาดที่ว่าเนี่ย นี่คือรูปถ่ายที่เราล้างได้จากกล้องของเหยื่อผู้สูญหายอีกราย สิ่งที่ดูคล้ายมนุษย์แต่ลำตัวเรืองแสงได้ นายคิดว่าไงล่ะ
สารวัตรคิดว่าเจ้านี่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์คนหายนี่น่ะเหรอ
ก็อาจเป็นได้ แต่นั่นไม่สำคัญ สิ่งที่ฉันอยากจะรู้ว่าคนที่หายไป ยังเป็นตายร้ายดีอยู่ไหม ก็ได้แต่หวังว่ามันยังไม่ทำอะไรพวกนั้นหรอกนะ